สวัสดีครับ วันนี้ tips dot com มาแนะนำการสร้างสื่อ VIDEO นะครับ โชว์หน้าครูแบบง่ายๆด้วย PowerPoint นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ต้องดาวน์โหลด Office Mix มาก่อนนะครับ เข้าได้ทาง เอช ที ที พี colon slash slash aka dot ms slash iec สองพันสิบเก้า mix ขึ้นอยู่ทางขวามือตรงนี้นะครับ ผมจะวงสีแดงไว้ให้ ตรงนี้ นี่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะขึ้น หน้าต่างใหม่ขึ้นมา ให้เลือกอันใดอันหนึ่งแต่ว่า อันที่ใช้ดีที่สุดก็คืออัน สีเหลืองๆ Office Office Mix อันนี้นะครับ ง่ายๆครับ ครับ เมื่อดาวน์โหลด Office Mix ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ติดตั้งครับ ติดตั้งติ๊ก ยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ install ได้เลยครับ ติดตั้งได้เลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จ จะขึ้นข้อความต้อนรับนะครับ สามารถเปิดไฟล์ PowerPoint ที่ต้องการบันทึกหน้าจอได้เลยครับ จะสังเกตได้ว่าหน้าจอ PowerPoint ของเราจะเพิ่มเครื่องมือขึ้นมา สองตัวนะครับ คือ Mix ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Record ตรงนี้นะครับ อธิบายถึงหน้าจอการทำงานนิดนึงครับ เครื่องมือข้างบน จะมี ที่สำคัญที่ที่ต้องใช้ก็คือ ตัว Record อันอันนี้นะฮะ Record ส่วนทางด้านขวามือถ้าไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นภาพของเรานะครับ ต้องเลือกกล้องตรงนี้ก่อน เลือกกล้องแล้วก็เวลาบันทึกจริงๆ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับย่อขยายหน้าจอนะครับ ถ้าไม่เห็นภาพก็คลิกไปครั้งหนึ่ง การตั้งค่าไมโครโฟนและกล้องนะครับ ตามนี้เลยครับ ที่เขียนไว้ให้ ถ้าเราต้องการบันทึกหลายสไลด์นะครับ ก็เลื่อน สไลด์ถัดไปทางลูกศรขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึกไปทีละสไลด์สไลด์เมื่อเสร็จทุกสไลด์ก็คลิกออกตรงนี้ครับ ก็ไปบันทึกอีกหน้าหนึ่งครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ จากวิดีโอของเราอยู่ขวามือด้านบนเมื่อกี้ เราสามารถลากไปไว้ตรงนี้หรือตรงไหนได้ครับ แล้วแต่แล้วแต่ที่ว่างของสำหรับแต่ละสไลด์นั้นนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเราทำวิดีโอทุกสไลด์แล้วนะครับ เราต้องการที่จะบันทึก ก็ตามขั้นตอนเลยครับ หนึ่ง คลิกที่เมนูไฟล์นะครับ สอง Export สาม Create a Video แล้วก็ สี่ Create Video ครับ เป็นการเสร็จสิ้นง่ายมากนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโออันนี้จะ มีประโยชน์กับคุณครูทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ